ถีบแล้วมาหาได้เลย โอเค อ่ะ น่าจะอันเนี้ย อันเนี้ยผมเดาให้กังวล ผมบอกให้เลย เออ แค่เครียดเฉยๆนะ ครั้งแรกเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าแค่เครียด ผมบอกให้เลย เครียดไหมโอเคแป๊บนึงอ่ะ
นิดนึงแต่ว่าก็
อ่ะ เดี๋ยวผมคิดดูก่อนนะ
เดี๋ยวมันต้องใช้เวลา
อ่า นั้นก็ผมขอก่อนนี้เลย เอาเบาะลงเลย ให้ไม่เครียด โอเค ดูอันนี้นะ สังเกตว่าเบาะสูงเหมือนกัน ถูกต้องปะเวลาขึ้นจะขึ้นอย่างนี้นะ ถีบ แล้วก็โอเค ขึ้นตัวบนเบาะแบบนี้ เวลาลงก็ลงอย่างนี้นะ ลองนั่งบนเบาะก่อน
แต่เราจะต้องลองยืนไปก่อน
ไม่เป็นไรอ่ะนั่งบนเบาะก่อน อ่ะยืนเบาะ คิดว่าถึงก่อน สบายสบายแป๊บนึงนะ อย่าพึ่งนะ สบายไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม ไม่ได้กังวลมากขาถึงพื้นใช่ไหม เวลาออกตัวใช่ไหม ออกตัวให้เร็วแล้วก็มั่นใจได้ไหม ทำได้ใช่ไหมครับ
เองเลยครับ
สามสองหนึ่งไป น่าจะไม่เหนื่อย ไม่กลัวแดดใช่ไหมครับ
ไม่กลัวเลย